กูนี่กูมาวนอยู่ตรงนี้แล้วนะ กูยังไม่เจออีกเหรอ จริงป่ะ บ้าปะเนี่ย มาจากนี่แล้วกัน ไม่ใช่แล้ว โอ้ตาย
ชะโงกทัวร์ที่ต่อไป
ชะโงกทัวร์ที่ต่อไป ไม่ อันนี้ไม่ชะโงกอันนี้ต้องสู้ <laughs> อันนี้ไม่เคยฆ่ามาก่อน มีความแบบไอ้ห่าถ้ากูไปวนถึงขนาดนั้นแล้วมันยังไม่แบบคืนชีพขึ้นมาจากกองหินเนี่ยกูก็ไม่รู้จะว่าไงละเอาจริงๆคือกูต้องไปยืนต้องไป actually เหยียบทุกหินเพื่อจะให้มันเกิดเงี้ยโอ้โห เกินไปนะ เกินไปไม่ใช่น้อย อุ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกออกมาแล้วก็ออกมาแล้วก็ตรงไปใช่ปะ ใช่
อืม
อยู่บนนี้ It's up there alright แต่งชุดชาวเขาขึ้นไปขึ้นเขา ถูกทางปะวะดูอีกที เออถูกจริงๆด้วย วู้ นึกว่าเหยียบได้ แต่เหยียบไม่ได้
สวยเลย
เนี่ยจะถึงไหมเนี่ย
อะไรนะ
ตอนนี้แบบปีนเขาแบบ นี่คือขึ้นไปถึงยอดแล้วยังไง
นี่ไงจะถึงแล้วเนี่ย นิดนึง พอหน่อยเหอะ อึ๊บนั่นทันด้วย
ถึงไหมเนี่ยอ้าว โอ้โห หมดหลอดพอดี
เออ ตรงนี้แน่เลยนกกระเรียนมึงไปที่อื่น อุ้ยแกงข้างคาว มันบอกว่าคราวที่แล้วกูมากันสามตัว มึงฆ่าญาติกู
ยิงระเบิดไฟ
คราวนี้มึงต้องเจอกู นั่น เข็ดไหม เข็ดไหม ยังมีตัวติดไฟแล้วก็บินไปนู่นอ่ะ <laughs> คือมันบินหนีไปแล้วที่มันยังติดไฟอยู่อ่ะ
สูงเลยอ่ะ
ไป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  ไม่มีเวลาจะมาล่ำไรกับแกเดี๋ยวภูเขามันเกิดขึ้นมากูจะซวย ตับไตไส้พุงม้ามอะไรก็ไม่เอาละพอละ ช่างแม่งไปก่อน
ไปเติม ไป
อย่าบอกนะว่าคือตัวนี้มันจะตัวใหญ่ไปนะ จริง
อาจจะเป็นหินเล็กข้างหลังก็ได้นะ
ลมมาจากไหนอุ้ย มีเทพมังกรบินมาพอดีเอ้ยอ่ะอ่ะอัดอัดเข้า Twitch ดีกว่าเผื่อใครเกิดมาไม่เคยเห็นเทพมังกร อู้หัวป่ะหัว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  หัวอยู่ไหน เออ อุ้ยมาแล้วอยู่ไหน อุ้ยอยู่นู่น บอกว่ามึง
เห็นแต่มังกร
<laughs> บอกว่ามึงไม่สนใจกูเลยเห็นหัวกูบ้าง
ที่ตกลงมาหาหามังกรหรือมาหาหิน
กูไปทำกับข้าวก่อนกูไปทำกับข้าวก่อนกูยังเดี๋ยวกูค่อยกลับมาเจอ
เฮ้ยพระจันทร์แดง
นั่นไงพอรีบเลย
มึงใหม่นะ กูไปทำกับข้าวก่อน
จุดวาร์ป
กูต้องว่าไปทำกับข้าวก่อน
เฮ้ยสงสารเนี้ยคนหมัง
ไปแล้ว
ทิ้งจุดวาร์ปก่อนดิ
เมิน
เออลืมลืมไอ้เหี้ยต้องปีนใหม่เลย อื้อหือ
มันดีเลยไงไม่เออเลยไม่ทันเตือน
อืม ดีเลยไปแบบแค่แป๊บเดียวอะ
อืม
นี่ก็สุดยอดมากแล้วนะ
สงสารโดนสงสารเมื่อกี้
อะไรนะ
โดนหมังเมินคือแบบมันอุตส่าห์เปิดตัวคุณคุณ
<laughs>
เราก็ไปมองแต่มังกรใช่ปะเสร็จแล้วหันกลับไปพระจันทร์แดงไอ้นั่นก็แบบพยายามเดินมาหาเราอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ บอกกูอยู่นี่ เห็นหัวกูบ้าง กูตัวตั้งเบ้อเร่อเลยนะ แล้วหนักกว่านั้นอีกพอเจอปุ๊บคือแบบกูก็ไม่สนใจมึงอยู่ดีกูเห็นพระจันทร์แดงกูก็ไปหาพระจันทร์แดงอยู่ดีทิ้ง
เข้า
โอ้ยหัว
นึกถึงแบบการ์ตูนการ์ตูน
พี่ปันโผล่มา อะไรนะ
มหามหาจอมมารนั้นแบบพยายามเปิดตัวมากเลยแต่พระเอกไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สนใจใช่ กูจะทำกับข้าว
เออ
หน้าตากูเป็นจอมมารมากกว่า เชียตกใจหน้ามึง
ทำกับข้าวครับ
<laughs> กูกูตกใจหน้ามึง ไอ้นั่นก็ตกใจหน้ากู เดี๋ยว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  อุ๊ยเชี่ยโดนไฟโดนไฟป่ะไม่โดนอ๋อโอเคแล้วไป
ถ้ามันไฟมีอะไรจะไหม้
อ๋อเพราะฉะนั้น กูเออใช่กลัวเสียพลังแต่ไม่เป็นไรมีกับข้าวแบบที่ยังกินไม่หมดค้างอยู่บ้างว่าวะ เชี่ยกับข้าวหัวใจกูไม่เหลือเลยเหรอ โห ถ้างั้นกูก็แบบแค่แบบต้มต้มธรรมดาแบบไม่ต้องรอพระจันทร์แดงอะไรป่าวะ มีตั้งแปดสิบหกอัน ต้มหนึ่งอันก่อน ดูซิว่าเป็นไง ถ้า ถ้าทำกับข้าวตอนปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ โหแค่ทำทำทำไอ้นี่ลูกเดียวก็ยังได้หัวใจทั้งสามดวงแล้วเลยอะ
เออไม่ไม่ยังไม่พระจันทร์แดงเลยใช่ไหม
เออคือเดี๋ยวนี้เท่ากับว่าไม่ต้องรอพระจันทร์แดงก็ได้อะ คือแบบกูกูได้แล้ว
เออ
ว่าจันแดงมา
อะไรเงี้ย
เป็นแบบ
รอโบนัสพิเศษ
อัตโนมัติ
save ก่อน แสดงว่าพระจันทร์แดงอ่ะมันจะคุ้มกับแบบพวก potion อื่นๆ potion แบบเพิ่ม
เออ
stamina อะไรเงี้ยมากกว่า ใช่ป่ะ
ใช่
ซึ่งมีเต็มเลย
อืม
<laughs> คือแบบไม่ต้องกินขนาดนั้นเออ
มัน แบบนี้แล้ว
อะไรนะ ใช่ นี่กูอุตส่าห์ทิ้งหินอันนั้นให้แบบยืนรอกูเดียวดายมาเพื่อที่จะมาแบบมาต้มกับข้าวตอนพระจันทร์แดงเลยนะแต่ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บเอาจริงๆเราไม่ต้องก็ได้
มันก็แดกปู ตัว
หินนี่
<laughs> อะไรนะ
เอาเลย
แดกปูแดกเนื้อสามเลย
อะไรนะ ดักปูดักเนื้อไปให้เหลือที่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
หินตัวนั้นคงแบบลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งมองพระจันทร์แดงอยู่เงียบๆงงๆคนเดียว
เดี๋ยวมันตายไปมันก็คืนชีพมาใหม่ เพราะว่ามันเป็นพระจันทร์แดงอ่ะ นี่แบบเพิ่งบ่นถึงพระจันทร์แดงอยู่เมื่อกี้เลยเนอะแล้วมันก็พระจันทร์แดงให้กูเลยสะดวกสะดวก
อ๋อหินตัวเมื่อกี้มันมันมาจากเพลง
ก้อนหินละเมอเหรอ
เพลง Four After Six
ก้อนหินละเมอเหรอ
เออ
กูไม่มีค่า
เออ
กูแบบว่ามองแบบมองพระจันทร์อะไรนะมองจันทราเมื่อเวลา มาอะไรนะเจอแสงดาวมองทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน <laughs> เออได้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 